ช่วยด้วย
ดูแลเด็กๆ
ช่วยด้วย
พี่ชายชายคลุมหน้าพาคุณหนูขึ้นม้าไปแล้ว
ช่วยด้วย
ได้โปรดช่วยนางด้วย
ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วย
ใครจะไปกล้าช่วย
ท่านหูข้าได้ส่งคนไปตามหาคุณหนูหูตามโรงเรียนละแวกนี้แล้วแต่ยังไม่มีข่าวคราว ตอนนี้นะครับ
หมายความว่ายังไงหาไม่เจออย่างนั้นเหรอ
มีมือปราบช่วยตามหาอย่างนี้ไม่นานก็คงหาหูเตี๋ยเจอแน่อินเอ๋อ คนร้ายเอาตัวคุณหนูไปได้ยังไงกันล่ะ
ข้าเอาข้าวไปส่งให้คุณหนูที่โรงเรียนยังไม่ถึงประตูก็เห็นคนขี่ม้ามาตัวหนึ่งคว้าตัวคุณหนูไปอะค่ะเขาปิดหน้า ทำให้ข้าไม่เห็นหน้าเขาขอโทษนะคะนายท่านขอโทษจริงๆค่ะ
ท่านหูพักนี้มีอะไรแปลกๆเกิดขึ้นกับคุณหนูหรือเปล่าล่ะครับ
เขาไม่รู้เขาวุ่นวายกับการค้าไม่เจอนางมาหลายวันแล้ว
ใช่ค่ะ หูเตี๋ยเป็นเด็กดีหลังจากสอนเสร็จก็ตรงกลับบ้านไม่เคยไปไหนเลย แค่พักนี้จะจัดงานแต่งก็เลยออกไปบ่อยหน่อย
การค้าของท่านหูมีคู่แข่งหรือศัตรูไหม
ไม่มีบอกแล้วไม่มี นี่ถามจบยังเนี่ยลูกสาวข้าถูกลักพาตัวพวกท่านเอาแต่นั่งอยู่นี่ไม่ทำอะไรเลยแถมสอบเหมือนข้าเป็นนักโทษ อาเชียเลย
ครับ
ไม่ต้องพึ่งพวกเขาพาคนไปตามเองเลยดีกว่า
ครับ
ไม่ได้นะคะท่านพี่อย่าทำเอิกเกริกถ้าบ้านฝ่ายเจ้าบ่าวรู้เขาจะทำยังไงให้รู้ไม่ได้ลูกของเราถูกลักพาตัวใครจะยอมแต่งด้วย
โอ้ยข้าไม่สนละต้องพาหูเตี๋ยกลับมาให้ได้
ท่านหู ตอนนี้ยังไม่แน่ใจว่าใครเป็นคนพาตัวคุณหนูไป ถ้าท่านออกไปตามหาเองอาจแหวกหญ้าให้งูตื่นได้นะครับให้พวกเราจัดการดีกว่า
ไม่ ลูกข้าน่ะหายไปต้องหนึ่งชั่วยามแล้วพวกท่านทำอะไรได้สมัยก่อนนะข้าเคยแจ้งความแล้วข้ากลัวคราวนี้ ก็จะไม่ได้ตัวกลับมาอีกนะสิ ช่างเหมือนตอนหูเตี๋ยอายุ5 ขวบ <coughs> เอาแล้วไง
ใจเย็นๆนะคะท่านพี่
โอ้ย
หัวหน้า เมื่อกี้บนถนนยวนยางเห็นคนคลุมหน้าพาตัวผู้หญิงขี่ม้าไปข้าตามไปจนถึงถนนหวนฉายก็หายไปแล้ว
หญิงที่เจ้าพูดถึงนั่นน่าจะเป็นแม่นางหูเตี๋ยบุตรีของท่านหู ตงเฟิงหนันหยุนไปสมทบกับซีเฉาเป๋ยสุยเริ่มค้นหาที่ถนนหวนฉายถามคนแถวนั้นเผื่อว่าจะมีเบาะแส
ค่ะ
ไป